เจ้าจอมมารดาสุด ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นบุตรีของพระยาสุรินทรราชเสนี จันทร์ สุกุมลจันทร์ กับคุณหญิงกลิ่น สุรินทรราชเสนี สกุลเดิม รักประจิต เกิดเมื่อปี พ.ศ. 2394 ท่านมีพี่น้องที่รับราชการฝ่ายในด้วยกันคือ ท้าววนิดาพิจาริณี เจ้าจอมมารดาสุ่น ในรัชกาลที่ 4 เจ้าจอมมารดาสาย ในรัชกาลที่ 5 เจ้าจอมมารดาสุด เคยรับราชการฝ่ายในเป็นเจ้าจอมอยู่งาน ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เจ้าจอมมารดาสุด มีพระประสูติกาลพระราชธิดาเพียงพระองค์เดียวคือ พระองค์เจ้าหญิงวรลักษณาวดี ซึ่งประสูติเมื่อปี พ.ศ. 2415 สิ้นพระชนม์เมื่อปี พ.ศ. 2469 พระชันษารวม 54 ปี เจ้าจอมมารดาสุดถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม พ.ศ. 2455 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เวลา 17 นาฬิกา วันเดียวกัน พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมขุนสรรพสิทธิประสงค์ เสนาบดีกระทรวงวัง เสด็จแทนพระองค์มาพระราชทานน้ำหลวงอาบศพเจ้าจอมมารดาสุด